เฮ้ย เปียงไหวหนาเป็นบ่
เข้าป่ากูสัตว์
มึงไหวหนาเป็นบ่
ไปเป็น
ไหวแบบไหน ว่าแมนไหวดีๆ
โอ้ย
เออเมื่อกี้
ว้าย
สระผมบ่
เลยสิเออ
สระผมก่อนอาบน้ำด้วย
เล่นไปอาบน้ำ
ฮะ
โอ้ยเอา ยืนหนามบ่ได้วะ หนาว ทำก่อน เดี๋ยวนะ ฮะ ล้างมือก่อนเดี๋ยว ถ้าต้องไปเลิกๆก่อนค่อย
มันก็ออกหลายเพราะว่า ออกขวดหลายดิ
เนี่ยแล้วบีบหลาย
บีบเยอะหน่อยเดียวนึงเลย
สาออกดีๆอาบน้ำน้อง
น้ำตาเปื้อ
อาบน้ำก็ป้านิดหน่อยมาอาบ
หวานเจี๊ยบ
อาบแบบนี้เลยพี่น้อง
อยากกินหรอก
อันนี้ก็ สบู่เหลว เด้อ สิเลย
โอ้ย
ตาออกดีๆผมข้างหลังมาเนี่ยนี่อยู่ตาออกหลายๆจะพึ่งไปล่าง เออ โอ้ย
ด่า
เฮ้ยอย่าดึง
พี่น้อง
ขอเนี่ย
เฮ้ยมึงก็บ่ไปเอา
ไว้เห็นขาขาววะ
ออกกันนี่สิกระโดด
ออก
โดดไปหัวจุ่มน้ำโอ๊ย มา
อาบเนี่ยเอาสบู่ไปอาบเต้
ได้สบู่
นี่ดิ
สบู่รสยังน่ะ
นี่ รสสตรอเบอรี่
เฮ้ย
สตรอเบอรี่
ฮะทับทิมมันบ่
ไหน ทับทิม
เออหอมเถอะวะ
หอมเด้อ
ไปแล้วจ้า
เดี๋ยวบ่คนหอมเลย
หอมนะเจอ
บอ เดี๋ยวให้เอา เดี๋ยวจะไป เออ เนี่ย ถูเสื้อ ถูเสื้อ
ถูแล้วก็
ถูล่ะถูในเสือนะเมีย
โอ้ย
เออ
มันก็โดนพลังคน
ถูในเสือเมีย
นี่
สะอาด
สมัยตะกี้อาบน้ำสิพี่น้อง อาบมันสิล่ะเออพิธีพิฐานอุ้ยอันนี้ก็น้ำแร่ธรรมชาตินี่เมีย
บ่มีเครื่องก็ลอยได้ครับพี่น้อง
น้ำแร่ธรรมชาตินี่ สุดยอดแล้วพี่น้อง มาสัมผัสกับบรรยากาศ
เรามาจับขาตัวเองกันนะครับ
สมัยเป็นเด็กเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
พี่บ้า
เรามาสัมผัสบรรยากาศสมัยเราเป็นเด็ก เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนี่ยเออ ธรรมศาสตร์ นี่เห็นไหม
ไป
สมัยตะกี้ว่ามีเด้สบู่แบบนี้
ไป ไปกันแม่
เออ
แต่
เมื่อก่อนมันไม่มีหรอกสบู่แบบนี้
ไม่เป็นสบู่แบบนี้ไง
เออสบู่เหลวไง เออ สบู่เหลวแบบเมื่อก่อนนี่ ขี้ต้มนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยและน้ำแร่ เอาขี้ต้มน่ะถูโตพี่น้องอยากขาวแห้งเนาะสมัยตะกี้เป็นอันเด็กหน่อยเด็กงอเลี้ยงควาย
แค่ฟ้ามันดูตัว
นี่ดิอยู่ใต้พื้นนี่ดิได้
โอ้ย อยาก
เอาบ่
ขาวแห้ง
บอกกูกล่าวขาบอกเลย
เอาขี้ต้มถู ถูโตแล้ว
ขาแบบไง
ขาวแล้วขาวปื้อ
เฮ้ย ขาปื้อเลย
เออขาวปื้อเลย พี่น้อง
ไม่เปรียบกูเจอสองใช้เสียงเนี่ย
ว้าย
ห้องเหี้ยเลยล่ะ
ขาวปื้อเลยแล้ว
ไป ไป
ดำปื้อลือ
เออ
กือบื้อกือลือ
ขาวปื้อเลย
ล้างตัวกัน
เอ้า จับบ่ได้วะ
เดี๋ยวล้างตัวกันเด้อ
เฮ้ยก็จับบ่ได้วะ
เฮ้ยเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวปลาดูขึ้นเต็มเลย
เขามีครีมนวดอยู่นะ
ไงปลาซิวมันขึ้นเต็มเลย
มันหอมติ
มันคือมันตำตีนเขาอยู่
แสดงว่ามันหอม มันหอมมันหอม